จับได้สองตัว
ได้แล้วก็ได้แล้วก็ได้
แล้วโฮแบบ300%เพื่อ make sure ว่าจะได้100%
จะไปจอร์จทันไหมนะ
จะซ่อนก็ได้นะ
จอร์จโดนแล้ว
จะซ่อนก็ได้นะ
มันแลดแต่พี่ไม่น่าไปก็ได้นะ
หมายถึงว่า
โอเวอร์ชาร์จ
หมายถึงโอเวอร์ชาร์จโอเวอร์ชาร์จมันจะไปนั่นอยู่แล้ว
อ่ะ ไปทันแหละนี่ไงวิ่ง
เอากับเมืองไปดิ
แหมตัวเองไม่เห็นวาร์ปเลย
ไอ้เฮ้ยบอกคนอื่น
บ้าตาย
ไม่ดูสภาพตัวเอง
มีอะไรตรงนั้นเดี๋ยวเจอ N F N A เพื่อนเรา
นี่โอกูฟาร์ม
ยึดก่อน
มองจะซ่อนดีบัฟไหม
ซ่อนดิผมบอกแล้วไอ้ที่สองจะซ่อนก็ซ่อนเลย
ขึ้นมาไม่ได้
ใช่แต่ให้ซ่อนที่สองซ่อนเลย
มองเมดผมกำลังโดนตี
ยูกิ
อวกาศอีสปอตเต็นรัวๆเลย
ไหนวะทำไมผมอ๋อเด้งเหมือนกัน
อยู่อากาศ
เห็นที่จอยว่าไอ้ที่เบสติ้งเทียสี่อ่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแน่นอน
ครับหาดันก็ได้เอาโพสหน่อยครับที่สองรับปิงให้หน่อย
ที่หนึ่งสเกลเดินรอบๆหน่อยสี่มุมเลยเนี่ยยืนสี่มุมเลยซัพพอร์ตซับช่วยยืนหน่อย
แต่ตะกี้โอชาร์จมันเยอะมันเยอะกว่าเราใช่ปะ
อะไรเฮ้ยก็เฮียแล้วไทหลัวตายคุณแฟงไทหลัวตายอะหรู
เหรอ
เสียช้างเออ
คือจัด
ผมว่าแล้ว
ที่สองลงกันเลยที่สองลงกัน
ก็ว่าอยู่ไทหลัวตายไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหกี้เนี่ยปล่อยไปก่อน
มองไม่เก็บมันก่อนเนาะมันตัวทำไฟพัง
เอาเดี๋ยวปาออนปิงออนปิงดาเมจมาออนปิงหน่อยไทแทงยูไว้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 
ไม่คัตเติ้ลเลย
แทงยูไว้ขัดมันไว้ให้เอ็งเกตเลยมีอีก็เอ็งเกตไปเลยเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออ
อยู่ให้ว้าว
คอนเนอร์ที่สองอยู่ปิง
โอเคลงดันเนาะโอเคครับ
เชี่ยน้องฆ่ามัน
บอกเลยน่าอายมีคีย์บอร์ดไม่อยู่
แล้วน้องฆ่ามันน่ะเชี่ยไม่น่าคิดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยแล้วอาหารเหลือเท่าไหร่อาหารเหลือ5 นาทีทันปะเนี่ย
เริ่มมงกินก่อนทำไมอ่ะ
เออกินก่อนทำไมอ่ะ
ไม่แล้วตามงพกชิ้นเดียวด้วยอ่ะ
ใช่ผมพกชิ้นเดียว
สมอลสเกลมันไม่ได้ไม่น้อย
น้องก็พกชิ้นเดียว
สอง
ไม่ได้ถอนตังไงอ๋อซื้อชิ้นเดียวเลยซื้อชิ้นเดียว
จังหวะนี้ไม่ต้องลังเลแล้วตะมงไอ้เหี้ยถอนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วตะมงไอ้เหี้ย
ส่งมอนเทจให้ป้าป๋าดูยัง
ได้
บุ๊ก
ฮะ
ส่งมอนเทจให้ป้าป๋าผมดูยัง
ผมเอาอะไรเผื่อไว้ดีวะ
อะไรนะ
หลังไม้แล้ว
หลังไม้ไปแล้วใช่ไหม
อ่า
เออ
ตาตั้มตาตั้มผมขอตาตั้มชิ้นหนึ่งก่อน ถ้าไม่ใช่จะ trade คืน
ไม่
ตะมองตะมอง
ว่าไง
ไอเมดอะยิ่งมีสเปกอะมันจะยิ่งเฟี้ยวขึ้นนะเว้ยพี่
ของกล้าเป็นกรุ๊ปเป็น
ไปฟาร์มแล้วเอาไปฟาร์มแล้วทีนึง
บอบไล่บอบไล่บอบไล่อะ
เอ็กหน่อยเอ้ยมันเดี๋ยว trade มาหน่อย trade มาหน่อยเอ็กเซปไอ้มิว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  on ping on ping ลงมาที่ผมมาที่ผมที่หนึ่งที่ผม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 
มาลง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 หลังโชกมาลงหลังโชกมาที่สอง
เราอยู่ เราอยู่โชกตรงนี้ไว้เราไม่เดินข้ามไป
ยังที่สองยังนะยังไม่ confirm นะยังไม่ confirm
ยังไม่ confirm ยังไม่ confirm
จะเช็ค
ตั้มระวังมันโดนรัดนะโอเคให้มันดันมาจะตั้งให้มันดันมาเลยถ้ามันเช็คกูดันไม่ได้ไปให้มันดันมา
มาโดนทีแล้ว
โอเคที่สองเลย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 แล้วเรามาตรงนี้เรามาตรงนี้
เขามี debuff หรือเปล่าเขา
ไม่มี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 มี
ไม่มี
ความแข็งความแข็ง
ระวังตั้มดันมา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 เอ้ยเอา QW ในกลุ่มเรา QW ในกลุ่มเรา
ที่สองที่สองผมบอกให้ที่สองออกที่สอง
QW ในกลุ่มเรา QW ในกลุ่มเรา Q ไป Q ไปเออไม่เกตเดฟหน่อยเตรียมเดฟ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 สวนกลางสะพานนะกลางสะพานใน3 2 1สวนกลางสะพานน้องคุณน้องคุณน้องคุณกลางสะพานกลางสะพานสวยสวยแล้วใครขึ้นน็อตรีหัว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 เอากลับมารีหัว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 
ตรงนี้ลงตรงนี้พับพุทธลงตรงนี้พับพุทธลงตรงนี้พับ
กลับมารีหัวไหลขึ้นเทอรี่ไหลขึ้นเทอรี่ไหลขึ้นเทอรี่ไปไหลขึ้นเทอรี่ไปไหลขึ้นเทอรี่ไป
เดิน ไปเดินไปเดินไปเดินไป
อีก15วิผมมี engage 10อีก15วิมี engage
ผมเก็บผมเก็บ
โอ้ไว้โอ้ไว้โอ้
ผมเก็บแต่ละสะพานโอเคลุกมา
สเปซไว้สเปซไว้นะสเปซไว้นะสเปซไว้นะสเปซตรงนี้ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเอาโพสสเปซไว้สเปซไว้สเปซไว้
เดินไปเดินไป
รอดูตัวรวบมันทางเวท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 มันหาเวทมัน
เดินมาเดินมาเดินมา
สวนสวนได้3 2 1สวนมันกูมันกูมันกูให้หมดสวยทีเดียวให้หมดขอหมดเลยหมดแล้ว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 ดันเลยดันเลย
ไป5 4 3 2 1เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
มีกีมีกีระวังกีระวังกีไอ้เหี้ยกีปั่นกีปั่น
เฮียเกตโคตรเดือดไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้ต่อไอ้นี่ไอ้นี่นี่
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
แทงมัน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 เก็ตฟักเพื่อนอย่าเมื่อกี้ผมรู้เลยเฮียฟาร์มเฟรมกันใช่ไหมใช่ไหมไอเอาใช่ไหมไอ้ตีสองเนี่ย
ไม่เขาบอกนะ
ว่าฟาร์มเฟรมชัวร์เฮียแล้วเอเอากัน
เขาน่าจะเอเอากันจริง ๆ ต้องอยู่หน้าประตูไง
รถหน้าประตูไว้